สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการตีราคาสินทรัพย์ถาวรใหม่นะครับ ในการที่เราดำเนินกิจการมานั้น ทุกกิจการมักจะมีสินทรัพย์ถาวรนะครับ สินทรัพย์ถาวรก็คือสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป เมื่อเรามีสินทรัพย์ดังกล่าวแล้วเนี่ย ตอนที่เราได้มันมาในตอนแรกเราบันทึกด้วยราคาทุนที่เราจ่ายเงินในการได้มันมา เมื่อเวลามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มูลค่าของสินทรัพย์ถาวรที่มีอยู่ในกิจการ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมูลค่าของมันอย่างมีนัยสำคัญด้วยก็คือ มีมูลค่าเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งแตกต่างจากที่เราลงบันทึกบัญชีไว้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนักบัญชีควรจะต้องมีการปรับมูลค่าของสินทรัพย์ถาวรนั้น ให้เป็นมูลค่าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมาเรียนการปรับมูลค่าของสินทรัพย์ถาวรกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการปรับเพิ่มหรือปรับลดมูลค่าของสินทรัพย์ถาวรนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาเข้าใจคำบางคำที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกบัญชีกันนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ราคาทุนเดิม หรือราคาทุนนั่นเองนะครับ ราคาทุนเดิม หรือราคาทุนนะครับก็คือจำนวนเงินนะครับที่กิจการจ่ายไปเพื่อให้ได้สินทรัพย์ถาวรนั้นมานะครับ โดยค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับที่ทำให้ได้สินทรัพย์ถาวรนั้นมาถือเป็นราคาทุน ยกตัวอย่างเช่น ผมไปซื้อเครื่องจักรมาหนึ่งเครื่องนะครับ มูลค่า หนึ่งแสน บาท แถมผมยังมีค่าขนส่งค่าภาษีอีก หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นราคาทุนของเครื่องจักรของผมก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท จะเห็นว่าราคาทุนไม่ได้มีแค่ราคาของสินทรัพย์ที่ผมซื้อมาเท่านั้น ยังรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่ทำให้เรานั้นได้สินทรัพย์นั้นมาเป็นเจ้าของและใช้งานมันได้ด้วยนะครับ นี่คือความหมายนะครับของราคาทุน ต่อไปนะครับ ราคาตามบัญชี ราคาตามบัญชีก็คือ ราคาที่เกิดจากราคาทุนเดิม ลบด้วย รายการ ตัดจ่าย ความหมายก็คือว่าเมื่อเราได้สินทรัพย์นั้นมาด้วยราคาทุนแล้วเนี่ย มันอาจจะมีรายการที่เป็นตัวหัก สินทรัพย์หรือมูลค่าของราคาทุนให้ลดลง เช่น ค่าเสื่อมราคาสะสมที่เป็นตัวหักสินทรัพย์นะครับ หรือค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ หรือค่าเผื่อ สินทรัพย์นั้นด้อยค่าลงนะครับ รายการดังกล่าวนั้นเป็นตัวปรับมูลค่าของราคาทุนให้มีมูลค่าลดลง ดังนั้นคำว่าราคาตามบัญชีก็คือเกิดจากราคาทุนนะครับ ลบด้วยรายการที่หักตัวสินทรัพย์นั้นนะครับ ให้มีราคาตามบัญชีที่อยู่ในสมุดบัญชีของเรานะครับ เราก็เลยเรียกว่าราคาตามบัญชีนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือราคายุติธรรม ราคายุติธรรมก็คือราคาที่ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ได้ตกลงแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับโดยทั้งสองฝ่ายมีความสามารถที่จะต่อรองกันอย่างเป็นอิสระนะครับและก็ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่ตัวเองต้องการจะแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับเราก็เลยเรียกว่าราคายุติธรรมนะครับหรือในบางครั้งถ้าเราไม่มีราคายุติธรรมนะครับเราก็สามารถใช้ราคาประเมินโดยผู้ที่มีความรอบรู้หรือว่าผู้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับให้มาประเมินก็สามารถจัดราคาที่ถูกประเมินนั้นเป็นราคายุติธรรมได้นะครับอีกหนึ่งชื่อบัญชีนะครับที่เราควรจะต้องทราบก็คือ ราคาที่ตีใหม่ ที่เรากำลังจะเรียนกันเนี่ยนะครับราคาที่ตีใหม่ ราคาที่ตีใหม่ก็คือราคายุติธรรมณวันที่ทำการตีมูลค่าของสินทรัพย์นั้นใหม่นั่นเองนะครับ สี่ชื่อนี้นะครับเป็นสี่ชื่อที่เราจำเป็นจะต้องทราบสำหรับในเนื้อหานี้เพื่อใช้ในการบันทึกบัญชีและ บันทึกมูลค่าของสินทรัพย์ให้ถูกต้องนะครับ การตีมูลค่าของสินทรัพย์ถาวรนะครับอาจจะตีเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าราคาตามบัญชีของเราเป็นอย่างไรแตกต่างจากราคายุติธรรมอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อไหร่เราต้องตีเพิ่มขึ้นหรือเมื่อไหร่เราต้องการตีลดลงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่เราจะต้องตีลดลงก่อนนะครับ ตีราคา สินทรัพย์ ลดลง กรณีที่เราจะต้องตีราคาสินทรัพย์ของเราลดลง อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยบันทึกบัญชีสินทรัพย์ของเรานั้นมากเกินไป นะครับในขณะที่ท้องตลาดมองว่าสินทรัพย์ของเรานั้นควรจะต้องมีมูลค่าน้อยกว่านี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราควรจะต้องปรับลดมูลค่าที่เราบันทึกไว้ในสมุดบัญชีของเราเนี่ยให้ลดลงใกล้เคียงกับราคาตลาดหรือราคายุติธรรมนะครับดังนั้นก็ได้ข้อสรุปว่า ถ้าราคาตามบัญชี มากกว่า ราคา ยุติธรรม ถ้าบัญชีมากกว่าเมื่อไหร่จะต้องปรับลดมูลค่าลงนะครับยกตัวอย่างเช่น ราคาตามบัญชีเท่ากับหนึ่งร้อย ในขณะที่ราคายุติธรรมนะครับเท่ากับยี่สิบ เราจะเห็นว่ามันมีผลต่างกันอยู่เท่ากับแปดสิบ แปดสิบก็หมายความว่าเราจะต้องปรับมูลค่าของสินทรัพย์ของเรานั้นให้มีมูลค่าลดลงนะครับเพราะว่ามันบันทึกเยอะเกินกว่าราคายุติธรรมนะครับการปรับลดมูลค่าของสินทรัพย์ก็คือ สินทรัพย์เวลาเพิ่มขึ้นจะต้องอยู่ทางด้านเดบิตใช่ไหมครับแต่ถ้าเราต้องการจะปรับลดมันเราจะต้องเครดิตนะครับจึงเครดิตด้วยสินทรัพย์ ด้วยยอดผลต่างก็คือ แปดสิบ นะครับ ที่เราต้องการจะปรับลดมัน และเดบิต อยู่ๆสินทรัพย์ของเราเราก็ปรับลดมูลค่ามันลง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทำให้มูลค่าของสินทรัพย์ลดลง เราก็ถือว่ารายการที่ปรับลดลงนั้นเป็นค่าใช้จ่าย อยู่ในชื่อของคำว่า ขาดทุน จากการ ตีราคา สินทรัพย์นะครับ แปดสิบ นะครับ นี่ก็คือการบันทึกบัญชีนะครับ ถ้าเราต้องการตีราคาสินทรัพย์ของเราลดลง ซึ่งรายการขาดทุนตรงนี้ถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ในหมวดที่ห้า ซึ่งจะโชว์อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ ว่า ถ้าในอดีตก่อนหน้านี้ อดีตนะครับ อดีต ก่อนหน้านี้เนี่ยสินทรัพย์ที่เราเคยบอกว่าเราจะต้องตีราคามันลดลงนั้น มันเคยมีการตีราคาเพิ่มขึ้นในอดีต นะครับ อดีตนั้นเคยมีการ ตีราคา เพิ่มขึ้นนะครับ การที่การเคยตีราคาเพิ่มขึ้นนั้น จะตีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอยู่ในชื่อของคำว่า ส่วนเกิน จากการ ตีราคา สินทรัพย์ รายการนี้นะครับเคยถูกตีเพิ่มขึ้นนะครับ บัญชีส่วนเกินจากการตีราคาสินทรัพย์นั้น เป็นบัญชีหมวดที่สาม นะครับ ก็คือบัญชีหมวดทุนนั่นเอง และหมวดทุนเวลาเกิดขึ้นจะต้องลงทางด้านเครดิตใช่ไหมครับ บัญชีหมวดทุนนะครับ ในอดีตนั้นเราเคยตีราคามันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา โดยผมจะสมมุติว่าเคยตีราคามันเพิ่มขึ้นมาเท่ากับ สามสิบ บาท เคยตีเพิ่มมา สามสิบ บาท แต่ว่า ในปีนี้ในปีปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าเราต้องการจะ ปรับลดมัน แปดสิบ ดังนั้นเราจะลงบัญชีอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าในอดีตเคยมีการ ตีเพิ่มมานะครับ หลักการก็คือว่า เราต้องการจะบันทึกลดยอดสินทรัพย์ลง แปดสิบ ใช่ไหมครับ เราก็เครดิตสินทรัพย์ลง แปดสิบ เหมือนเดิม ตามใจที่เราต้องการเลยนะครับ เราต้องการปรับลดมัน แปดสิบ ก็ลง แปดสิบ แต่เราจะเดบิตขาดทุน จากการตีราคา สินทรัพย์ แปดสิบ ไม่ได้ เนื่องจากว่าเราจะต้องมาดูกันก่อนว่าไอ้ส่วนเกินที่เราเคยตีไว้ที่มันโชว์อยู่ในบัญชีของเราในอดีตนั้นเนี่ย มันมีเท่าไหร่ ควรจะต้องล้างไอ้ส่วนที่ดีเนี่ยส่วนเกินเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยควรจะต้องล้างมันออกไปก่อนแล้วค่อยบันทึกสิ่งที่ไม่ดีในชื่อของคำว่าขาดทุน ดังนั้นถ้าในอดีตมันเคยมีอยู่ สามสิบ บาท เราควรล้างมันออกไปก่อน มันเคยอยู่ด้านเครดิตนะครับส่วนเกิน เวลาเราต้องการล้างมันออกไปก็ต้องนำมันไปไว้ทางด้านเดบิต จึงเดบิตด้วย ส่วนเกิน จากการตีราคาสินทรัพย์ ตามที่เคยมีอยู่นะครับ สามสิบ แล้วค่อยบันทึกขาดทุนจากการตีราคาสินทรัพย์ จากผลต่างที่เกิดขึ้น แปดสิบลบสามสิบ นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ดังนั้นเราจะบันทึกขาดทุนจากการตีราคาสินทรัพย์ได้แค่เพียง ห้าสิบ เท่านั้น เพราะมีบางส่วนที่มันมาช่วยเราบันทึกไปก็คือส่วนเกินที่เราเคยบันทึกไว้ในอดีตนั้นจะต้องล้างออกให้หมดก่อน ส่วนที่เหลือค่อยบันทึกขาดทุนนะครับ